คุณธนากรนะคะเขาก็พูดถึงในเรื่องของรองวิษณุเช่นกันค่ะแนะพรรคก้าวไกลนะคะให้รับฟังความคิดเห็นจากรองนายกรัฐมนตรีวิษณุไว้บ้างเพราะว่าเป็นกูรูด้านกฎหมายค่ะแต่สุดท้ายก็ต้องดูคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญนะคะย้ำว่าก็ยังเป็นคนที่หนุนนะคะในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลแม้รู้ว่าพรรคก้าวไกลจะไม่ใช่เรื่องง่ายในตอนนี้ค่ะคุณก้อง
ครับ ก็ถือว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าแสดงจุดยืนตลอดว่าไม่แทรกแซงนะครับแล้วก็ไม่พูดถึงด้วยก็คือ
ใช่ ให้เกียรติอ่า
คุณอ่าคุณธนกรวังบุญคงชนะครับ
ค่ะ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับในฐานะรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินะฮะกล่าวถึงกรณีที่นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีระบุนะครับว่าหากนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลถูกวินิจฉัยว่าพ้นสภาพการเป็นหัวหน้าพรรคอาจส่งผลกระทบต่อการรับรองสสของพรรคก้าวไกลและอาจทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะนำไปสู่การเลือกตั้งใหม่ครับโดยคุณธนกรบอกบอกนะฮะว่าโดยส่วนตัวนะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของข้อกฎหมายครับสิ่งที่นายวิษณุพูดเข้าใจว่าท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางกฎหมายก็ให้ความเห็นว่าถ้าคำร้องเป็นแบบนี้การวินิจฉัยก็จะกระทบแบบนี้ซึ่งคิดว่าสุดท้ายแล้วเป็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญครับที่จะวินิจฉัยซึ่งคงไม่ไปก้าวล่วงเพราะกลไกต่างๆก็เดินหน้าไปแล้ววันนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตเองครับก็ต้องมีการพิจารณาไต่สวนหลังจากนั้นก็มีการส่งให้ทางศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะครับออกมาเป็นอย่างไรครับซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องยึดข้อเท็จจริงและตามข้อกฎหมายอยู่แล้วครับ
คุณธนากรนะคะยังได้กล่าวต่อไปด้วยค่ะว่าเราจะไม่ไปวิเคราะห์แต่เราเอาใจช่วยนะเพราะในระบอบประชาธิปไตยผู้ที่ได้ลำดับที่หนึ่งต้องเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลเพราะเวลาที่เหลืออยู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้ให้เราทำงานเต็มที่จนนาทีสุดท้ายแล้วก็จะเห็นได้ว่าพลเอกประยุทธ์นะคะจะไม่ค่อยพูดพูดถึงเรื่องประเด็นทางการเมืองในตอนนี้ค่ะเพราะว่าไม่อยากไปก้าวล่วงหรือพูดแล้วจะเป็นประเด็นฉะนั้นต้องปล่อยให้พรรคก้าวไกลเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลเลยซึ่งดูแล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะอาจจะเจออุปสรรคหลายอย่างแต่เขาก็เอาใจช่วยค่ะ
ครับ